สติปัฏฐานสี่เป็นทางสายเอกสายตรงที่ย่นระยะไวที่สุดเพราะผู้ที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ถ้าพละทั้งห้าสมบูรณ์ประกอบไปด้วยศรัทธาเสมอด้วยปัญญาวิริยะเสมอด้วยสมาธิสติสัมปชัญญะตื่นแล้วรู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ตัดอดีตไวตัดอนาคตได้ไวนิพพานขณะจิตก็จะเข้าไปเห็นความสุขที่ละเอียดและปราณีตฉันใดการที่ทุกท่านมีชีวิตรอดปลอดภัยมาถึงวันนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยพระพุทธองค์ก็กล่าวว่าไม่ใช่ของง่ายแต่ท่านรอดมาถึงจุดนี้ถือว่าท่านก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่พระพุทธองค์กล่าวยกย่องสรรเสริญว่ามีบุญวาสนาและมีวิริยะบารมีที่สั่งสมมาแล้วในระดับหนึ่งแล้วถึงจะรอดจากบ่วงของกุ้งปลาปูหอยไหมเพราะกุ้งปลาปูหอยเขาก็มีวิธีในการที่จะบั่นทอนศรัทธาของท่านทุกรูปแบบมันก็อยู่ที่ว่าศรัทธาเรามากพอไหมสองวิริยะเราดีพอไหมถ้าศรัทธาเราดีเราก็จะตัดโลกธรรมแปดได้ในระดับหนึ่งถ้าวิริยะเราดีมันได้สองเด้งเลยตัดได้ง่ายและไวขึ้นเพราะรู้ว่าพรุ่งนี้อาจไม่มีสำหรับเราคือผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมแล้วพระพุทธองค์กล่าวว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง